สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วง
พาช็อปโนนบุรี
ช็อปโนน กับดิฉันนางสาวนภัสสรปิ่นโคกรวดค่ะ
และดิฉันนางสาวบันทิตามิ่งเจริญค่ะ
ค่ะจากช่วงที่แล้วนะคะ เราได้ไปฟังเกี่ยวกับการแนะนำตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์สิรินธรสะพานเทพสุดา เขื่อนลำปาว วัดสักกวัน วัดพุทธานิมิตร วัดพุทธาวาสและถนนไดโนโรดนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย แล้วยังมีที่พักแล้วก็ร้านอาหารอร่อยๆรอท่านผู้ชมทุกท่านเดินทางมาเยี่ยมชมค่ะ
ค่ะ และนอกจากนี้เรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ร้านอาหารที่พักนะคะ ที่นี่ตำบลโนนบุรียังมีของดีๆอีกนะคะ คุณน้ำหวาน
ค่ะ มีอะไรบ้างคะพี่บีม
ก็ที่นี่นะคะยังมีผลิตภัณฑ์ชุมชน สินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์มากมาย ให้เราเลือกช็อปเลยนะคะ ก็จะมีผ้าพื้นเมือง ตุ๊กตาไดโนเสาร์ไดโนหอม และไฮไลท์สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตะกร้าเถาวัลย์ไดโนเสาร์ค่ะ คุณน้ำหวาน
โอ้โห มีแต่ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เนี่ย เป็นตะกร้าไดโนเสาร์นี่คืออะไรคะ
ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าตะกร้าไดโนเสาร์ของตำบลโนนบุรีจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยเขาทำมาจากเถาวัลย์ค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสารคดีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่กล่าวถึงเถาวัลย์ค่ะ เถาวัลย์เนี่ยถ้าหากมันมีมากจนเกินไป ก็จะเป็นการชะลอการเจริญเติบโตของต้นไม้ทำให้ต้นไม้ตายได้ค่ะ เพราะเถาวัลย์เนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะคะ
อ๋อเถาวัลย์เนี่ยต้นของเขานะคะจะมีการพันผูกการเหนี่ยวรั้งที่ดีนั่นเอง แต่ชาวบ้านตำบลโนนบุรีนะคะ มองข้ามข้อเสียและนำเอา จุดด้อยตรงนี้นะคะ มาพัฒนาเป็นจุดเด่นค่ะ มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สร้างรายได้เล็กๆน้อยๆให้กับคนในชุมชน เป็นอาชีพเสริมให้กับนักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจนั่นเองค่ะ แต่ทำไมจะต้องเป็นรูปไดโนเสาร์คะทำไมถึงไม่เป็นรูปช้างหรือรูปนกอะไรแบบนี้อะคะ
ที่เป็นรูปไดโนเสาร์นะคะ เพราะมาจากโมเดลพิพิธภัณฑ์ภูกุ้มข้าวหรือพิพิธภัณฑ์สิรินธรนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและชวนให้นึกถึงมากๆเลยค่ะ
ค่ะเรานะคะสามารถที่จะซื้อไปตกแต่งบ้านได้ วางผลไม้ก็ได้หรือซื้อไปเป็นของฝากก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะ
ค่ะที่นี่นะคะนอกจากจะมีของแห้งแล้วก็ยังมีของสดด้วยไม่ว่าจะเป็นปลาร้าปลาส้มปลาแดดเดียวปลาจ่อมนะคะที่มาจากเขื่อนลำปาวซึ่งเป็นสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ท่านผู้ชมนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้ค่ะเพียงแค่มีมือถือเครื่องเดียวกดสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์หรือสแกนบาร์โค้ดก็ได้ค่ะผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปของชาวตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์สินค้าดีๆแบบนี้นะคะหาได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ และทุกท่านนะคะก็จะได้เห็นและภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเราค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆจากฝีมือคนไทยสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ